สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ Podcast Football พรีเมียร์ลีกวันนี้เราจะมาพรีวิวและวิเคราะห์แมตช์เปิดฤดูกาลที่น่าสนใจที่สุดคู่หนึ่ง นั่นคือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอาร์เซนอลที่โอลด์แทรฟฟอร์ดคืนนี้ เริ่มกันที่ฝั่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันก่อนนะครับ ปีนี้ยูไนเต็ดอยู่ภายใต้การคุมทีมของกุนซือใหม่ รูเบน อโมริม ที่เข้ามาแทนที่เอริกเทนฮากหลังจากฤดูกาลที่แล้วปีศาจแดงทำผลงานได้ย่ำแย่ จบถึงอันดับ 15 ของตาราง ถือว่าเป็นการรีเซ็ตครั้งใหญ่สำหรับสโมสรเลยทีเดียว ผู้เล่นที่น่าจับตามากที่สุดก็คือเบนจามินเชสโกศูนย์หน้าดาวรุ่งค่าตัวแพง ที่คาดว่าจะได้ลงตัวจริงในเกมนี้ ขณะที่องเรโอนาน่าผู้รักษาประตูมือหนึ่งกลับมาฟิตแล้ว แต่ก็มีข่าวว่าอโมริม อาจเลือกใช้อัลไตบายินดีเฝ้าเสาแทน ขึ้นอยู่กับสภาพความมั่นใจ จุดที่น่ากังวลของยูไนเต็ดคือแนวรับ เพราะลิซันโดรมาติเนส และนูไซมัสราวี ยังไม่พร้อมลงสนาม ทำให้การจัดระบบ 3-4-3 ของอโมริม อาจต้องใช้ผู้เล่นสำรองบางตำแหน่ง ข้ามมาที่อาร์เซนอลของมิเกลอาร์เตต้า ฤดูกาลที่แล้วพวกเขาก็พลาดแชมป์ไปแบบน่าเสียดายอีกครั้ง ปีนี้เลยเสริมทัพครั้งใหญ่ ใช้เงินไปกว่า 200 ล้านปอนด์ ดึงผู้เล่นอย่างวิกตอร์โชเกเรสกองหน้าตัวใหม่ มาตินซูบิเมนดี้ ห้องเครื่องจากเรอัลโซเซดัดและโนนี่มาดูเอเก้ ปีกความเร็วสูง มาเติมมิติในเกมรุก นักเตะหลักอย่างกาเบรียลมาติเนลลี่ ฟิตสมบูรณ์พร้อมลงสนาม แต่แนวรับยังต้องลุ้นกาเบรียลมากันเยส ที่เพิ่งหายจากการผ่าหัวเข่า และจูเรียนทิมเบอร์ที่ยังมีปัญหาเจ็บข้อเท้า แท็กติกของอาร์เตต้าในเกมนี้ น่าจะมาในสไตล์คุมเกม ครองบอลเป็นหลัก แต่ก็มีอาวุธใหม่อย่างโชเกเรส ที่ทำให้การเข้าทำตรงกลางมีความหลากหลายมากขึ้น การพบกัน 5 นัดสุดท้าย แมนยูเก็บได้แต้มเดียว จากการเปิดบ้านเสมออาร์เซนอลศึกพรีเมียร์ลีกวันที่ 5 มีนาคม 2025 ด้วยสกอร์ 1-1 ทีนี้ลองมาคาดการณ์ 11 ตัวจริงกันสักหน่อยครับ ฝั่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดน่าจะมาในระบบ 3-4-3 ผู้รักษาประตูเป็นโอนาน่า กองหลัง 3 คนประกอบด้วย มัตไทส์เดลิก แฮร์รี่แอคไวเลนนี่โยโร แดนกลางมีบรูโน่ คาเซมิโร ส่วนริมเส้นเป็นอามัดกับดอกกู และแดนหน้ามีคุนย่าเอมเบโม และเซสโก ฝั่งอาร์เซนอลใช้ระบบ 4-3-3 ผู้รักษาประตูคือดาวิด รายา กองหลังนำโดยกาเบรียล มากันเยส วิลเลียม ซาลิบา จูเรียน ทิมเบอร์ ริคาโด กาลาฟิโอลี แดนกลางซูบิเมนดี้ยืนต่ำคู่กับเดแคลนไรซ์และมาตินโอเดกาดส่วนแนวรุกเป็นบูกาโย ซาก้า วิกตอร์ เยเกเรส และกาเบรียล มาติเนลลี่ เมื่อเปรียบเทียบศักยภาพแล้ว อาร์เซนอลดูจะเหนือกว่าในแง่ความพร้อม และความต่อเนื่องของทีม ส่วนยูไนเต็ดกำลังอยู่ในช่วงปรับตัว จึงอาจมีความไม่ลงตัวให้เห็นบ้างในเกมแรกนี้ การคาดการณ์ผลสกอร์ ส่วนตัวผมมองว่าเกมนี้อาร์เซนอลมีโอกาสบุกมาคว้าชัย 2-1 แต่ก็อย่าลืมว่าการเล่นที่โอลด์แทรฟฟอร์ดไม่เคยง่ายสำหรับทีมเยือน ถ้ายูไนเต็ดเล่นเกมรับได้เหนียวแน่น มีโอกาสจบเสมอเช่นกัน แล้วเพื่อนๆล่ะครับ คิดว่าเกมนี้ใครจะเก็บ 3 แต้มได้ก่อน แมนยูในยุคใหม่ของอโมริม หรืออาร์เซนอลที่เสริมทัพจัดหนัก ฝากความคิดเห็นกันไว้ได้เลย วันนี้พอดแคสต์ก็จบเพียงเท่านี้ แล้วเจอกันใหม่ในตอนต่อไปครับ สวัสดีครับ